สวัสดีครับท่านผู้ชมแอร์ไฟฟ้า DC ในรถนะครับวันนี้เราจะอยู่กับ โตโยต้า ALPHARD กันบ้างนะครับในรถ โตโยต้า ALPHARD คันนี้เราจะติดตั้งแอร์แบบขนาน แอร์แบบขนานนั้นก็คือแอร์ที่เราไปติดตั้งร่วมนะครับกับรถเดิมนะครับหมายถึงว่าติดตั้งร่วมกับแอร์เดิมของรถ อุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งวันนี้เราจะพามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับที่เราจะมาดูที่รถนะครับว่าเราติดตั้งกันจุดไหนก่อนอื่นก็จะพามาดูแอร์ชุดนี้จะเป็นขนาด 24 โวลต์ 850 วัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปติดตั้งในรถกันซึ่งในอุปกรณ์ตรงเนี้ยเราแกะกล่องออกมาก็จะมีอยู่ ไม่กี่ชิ้นนะครับก็คือมีเช็ควาล์วมีคอมแอร์มีรีโมทเท่านี้นะครับที่เหลือเดี๋ยวก็จะไปดูตำแหน่งในการติดตั้งกันนะครับว่าในรถคันนี้เราติดตั้งตรงไหนบ้างนะครับซึ่งเราได้ติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้เราเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า อุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งมันมีเท่านี้นะครับในการดัดแปลงรถ ในรถแอร์ที่เป็นแอร์แบบขนาน เราไปดูเลยนะครับว่าในจุดที่เราติดตั้งนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่ม ด้านข้างก่อนเลยก็คือของแอร์รถ หรือว่าแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมที่เราติดตั้งเข้าไปในรถเนี่ยแต่ละคันเราติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับหมายว่าตำแหน่งที่เราจะติดตั้งเนี่ยก็แต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันในรถคันนี้เรา มีตำแหน่งที่ติดตั้งตรงนี้ได้พอดีเพราะว่ารถเขากว้างนะครับบางคันก็ติดตรงนี้ไม่ได้เราก็จะเอาไปติดใต้ท้องนะครับ คอมแอร์เราติดตั้งแบบเนี้ย เดินสายน้ำยาเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วส่วนพัดลม เราก็ใช้ พัดลมที่เป็นขนาด12 นิ้ว 2 ตัวเป่าแบบนี้เลยซึ่งในรถคันนี้เราไม่ได้เพิ่มแผงคอยล์ร้อนเพราะว่าในรถคันนี้แผงคอยล์ร้อนเขามีความกว้างและใหญ่พอสมควรก็เพียงพอในการระบายความร้อนแล้วเราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรเงี้ยเราเพิ่มพัดลมไป2 ตัวเท่านั้น ในชุด ก็จะมีเช็ควาล์วที่เราให้ท่านผู้ชมดูสักครู่นี้ จุดเช็ควาล์วเราให้เอาไว้ตรงนี้เราวันนี้เรามองเห็นเช็ควาล์วอยู่มองเห็นชัดเจนเลย <laughs> ต้องดูจากมุมนี้นี่ อันนี้ก็คือเช็ควาล์วตำแหน่งเช็ควาล์วนะครับก็ เอามาไว้มุมนี้ได้ ส่วนข้างบนนี้เป็นท่อใหญ่นะครับหรือว่าท่อไหลกลับเข้าไปหาคอมแอร์เนี่ยเราทำสามทางแยกร่วมตรงนี้ แอร์ที่เป็นแอร์ร่วมหรือว่าแอร์ขนานกับรถนะครับจุดอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับว่า ด้านในเราทำอะไรบ้างหมายถึงว่าที่ใส่รีโมทอยู่มุมไหนแล้วก็ แบตเตอรี่พลังงานไว้มุมไหน เราจะพามาดู แบตเตอรี่นะครับหรือว่าพลังงานของเราก่อนที่เราจะไปเปิด วิธีการใช้งานนะครับของ แอร์ DC ของเรามาดูตรงนี้เลยนะครับ ตำแหน่งการติดตั้งแบตเตอรี่จุดตรงนี้ ลูกค้าต้องการไว้มุมนี้นะครับเพราะว่า ด้านหลังเขาทำเป็นที่นอนในรถ Alphard เนี่ยเขาทำเป็นที่นอน ก็เลยเขาอยากให้แบตเตอรี่อยู่มุมนี้เราก็ตามใจลูกค้า ก็ได้เอาแบตเตอรี่ไว้มุมนี้นะครับในแบตเตอรี่ชุดนี้จะเป็นขนาด 280 แอมป์นะครับในระบบ 24 โวลต์ก็จะมีชาร์จบ้านชาร์จรถ ครับพามาดูมุมนี้เลย ด้านหลังด้านหลังของรถนะครับที่เขาทำเป็น ที่นอนนะครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เพราะว่าเขาถอดเบาะออกไปหมดแล้ว ตำแหน่งที่เรา ติดตั้ง ตัวรับรีโมทจอรับรีโมทก็อยู่ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดจากรีโมทได้เลย ตอนนี้เราได้เปิดแอร์ไว้ประมาณสัก พักนึงละก็มีเริ่มเย็นแล้วครับ หลังจากที่เราได้เปิดด้านหลังแบบนี้นะครับจากรีโมทแล้วด้านหน้าก็ทำงานครับ ทำงานทั้งหน้าและหลัง แบบนี้ ใน Toyota Vellfire หรือว่า Toyota Alphard นะครับ ก็ ทำงานละแอร์ก็เย็นแหละ ในระบบ แอร์ DC ขนานของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับแอร์ก็จะมีให้เราเลือกโหมดก็คือโหมด Low Medium High หรือว่าโหมดที่เบากลางแล้วก็แรงแบบนี้มี3โหมดนะครับในการ เร่งคอมแอร์นะครับไม่ใช่เร่งพัดลมนะครับในส่วน speed พัดลมนั้นเราสามารถปรับที่เดิมได้เลย โอเคนะครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละในการติดตั้งแอร์หรือว่า แอร์ DC ร่วมหรือว่า แอร์ DC ขนานของเรานะครับสตาร์ทเครื่องแอร์ไฟฟ้านั้นหยุดแน่นอนนะครับ ดับเครื่องเราสามารถเปิดแอร์ไฟฟ้าแบบนี้อยู่ในรถได้ เราจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกนิดนึงนะครับว่า แอร์ DC ร่วมนั้นหมายถึงว่าเราใช้คอมไฟฟ้านะครับมาต่อขนานกับสายน้ำยาแอร์เดิมโดยที่เราใช้คอยล์ร้อนเดิม คอยล์เย็นก็ของเดิมแบบนี้ ช่องลมแอร์ด้านในเราก็ใช้ช่องเดิมโดยที่เราใช้คอมแอร์ไฟฟ้าเนี่ยไปร่วมกับสายแอร์เดิมโดยการทำงานของแอร์นั้นเหมือนเดิมแต่ว่าเราไปใช้แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับ เวลาจอดเราก็เปิดแอร์ได้นะครับสตาร์ทเครื่องแอร์ไฟฟ้าได้หยุด ดับเครื่องเราเปิดแอร์ไฟฟ้าได้ จุดทั้งหมดเราก็ติดตั้งแบบนี้เสร็จเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบหน้ากากกันเลยมาประกอบเลย